ทักทายครับ สวัสดีครับ
เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอฝนไหมเอ้ยดูฟ้าซะก่อน
แล้วก็ ต้องขอบคุณจาจาคำออนครับ ผู้สนับสนุนกางเกงและเสื้ออย่างเป็นทางการ
เอามาตากฝน
กางเกงคู่กางเกงคู่โอเค
เอามาตากฝน
เดี๋ยวเจอกันที่อุทยานตากสินมหาราชนะครับ วันนี้กางเต็นท์นอนกัน อันนี้ได้ไหมครับ ปิดได้เลย ได้เลยนะครับมันทางการ ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เสียค่าบริการอยู่ ได้เอกสารด้วย2 คน 60 บาท สวัสดีครับ อากาศดีมากเลยครับ
ครับ
เอาไปเสร็จมาให้นะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยว2 คน 60 บาทครับ
ที่ไหนจะถูกครับ อุทยานครับ
อุทยานครับ
ครับ ต้องมาอุทยานนะครับ
เหมือนฟรี มาแล้วครับถึงที่แล้ว อุทยานตากสินมหาราช นะครับ จังหวัดตากจังหวัดตาก เอ๊ะ คุณนายหายไปไหน ไม่ใช่ไปตีลังกาอยู่ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยตรงนี้ก็วิวดีอยู่นะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดูกันเดินเข้าไปดูวิว ตอนนี้เต็นท์ของเราเสร็จแล้วนะครับ ข้างหลัง ให้ธรรมดาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นี่แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูวิวดี เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ดูวิวข้างหลังดูวิวข้างหลัง
เห็นไหมอลังการนะ
วิวข้างหลังก็ดูข้างบนด้วยเนี่ยข้างบนข้างบนเนี่ยเห็นไหม
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวคืนนี้ฝนตก
โอเคครับ อุทยานตากสินโอ้ยขับรถมาตั้งกี่ชั่วโมงอะ
โอเคโอเค เย็นเย็นอยู่เย็นอยู่
หลายชั่วโมงอยู่นะออกตั้งแต่7 โมงเช้า6 โมงครึ่ง
6:30
นะครับ
6:30ถึงนี่บ่าย 3
แล้วก็ อันนี้ก็เต็นท์ก็โอเคละเรียบร้อยนี่เห็นไหมเห็นไหมนั่น
เห็นไหม นอน โอ้ยคนเยอะอยู่นะคนเยอะอยู่นะ
ครับนู่นเรา
เฮ้ย
มีเพื่อนบ้านอยู่นะ
นี่ไม่ใช่เต็นท์มีพื้นที่แค่นี้นั่นข้างหน้าอีก
เพื่อนบ้านเราก็พอมีอยู่พอมีอยู่ ไม่ได้เหงาไม่ได้เหงาไม่ได้เหงาคืนนี้ไม่เหงา
ไม่เหงาไม่เหงา
อีได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าเราที่นี่คือค่ายพักเยาวชน เราเป็นเยาวชนเหมือนกัน
ไม่อาย
เราก็
ไม่อายดิ
<laughs> เลยมาพักตรงค่ายเยาวชน
เป็นพ่ออายว่าวเลยนี่
อายอย่างเยาวชนรุ่นท้าย
มาดูว่าวันนี้ทำอะไรกิน
ท
อันนี้
ำแบบอย่างนี้พอได้ไหม
แจ่วฮ้อน ปกติไม่ค่อยทำไงขี้เกียจทำ
กินแต่เซเว่น
<laughs>
เฮ้ย
โคตรอร่อยเลย อร่อย ดีแล้วรสชาติ